ถ้าเกิดเราสังเกตว่าลูกเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะโดยเฉพาะถ้าเป็นวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของซึมเศร้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าซึมเศร้าเนี่ยก็ถ้าจะสังเกตง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ต้องไปหาหมอเนาะ คือถ้าเกิดว่าเราส่งสังเกตว่าเขาเด็กมีปัญหา แล้วโอเคแหละเราทราบปัญหาและเด็กมีอาการและถ้าเด็กที่ต้องไปหาหมอคือเด็ก มีอาการนั้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
ครับเช่นเด็ก ถ้าเด็กเรียนหนังสืออยู่ก็เริ่มเรียนไม่ได้หรือว่าเริ่มไม่มีสมาธิในการเรียนเริ่มไม่อยากไปโรงเรียนอันนี้เริ่มมีผลกระทบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเด็กซึมเด็กพูดน้อยลงเด็กไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อน
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเริ่มดูแลตัวเองไม่ได้เริ่มกินไม่ได้เริ่มนอนไม่หลับ ประมาณนี้
อืม
เริ่มการดูแลตัวเองพื้นฐานการอาบน้ำทำความสะอาดตัวเองอะไรก็ ไม่ค่อยทำอะไรประมาณนี้อันนี้แสดงว่าถือว่าอาการนั้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะและอันนี้ก็ควรไปพบจิตแพทย์นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับอาการพวกนี้เนี่ยมันก็นอกเหนือจากพ่อแม่แล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีบทบาทเรื่องของคุณครูแล้วก็เพื่อนที่โรงเรียนด้วยนะครับพ่อคุณแม่ก็อาจจะสามารถถามคุณครูก็ได้นะครับที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์กับเพื่อนก็เป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สังเกตว่าช่วงนี้เด็กซึมลงไม่รู้ที่โรงเรียนมีปัญหาอะไรไหมอะไรพวกนี้แล้วคุณครู
อ๋อ
ก็พร้อมที่จะ พูดคุยสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่เรื่องของพฤติกรรมเด็กที่โรงเรียนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อหรือว่าควรจะทำความรู้จักกับเพื่อนๆของลูกเอาไว้บ้างเพื่อ
โอ้จริงๆอันนี้ช่วยได้เยอะ
อันนี้ได้ไหมคะ ค่ะ
ช่วยได้เยอะมากเลยครับเพราะว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับเคสที่ทำร้ายตัวเองสำเร็จเนาะทั้ง
ค่ะ
ที่เป็นข่าวส่วนใหญ่เลยเนี่ย เด็กจะไลน์บอกเพื่อนครับไม่ไลน์บอกพ่อแม่
อืม
นะครับถ้าไปอ่านข่าวย้อนหลังดูดีๆเนี่ยแทบจะทุกข่าวเลยเด็กจะไลน์บอกว่าจะทำแล้วแต่ว่าเพื่อนเนี่ยไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะว่าก็เป็นเด็กด้วยกันเนาะอันนี้ต้องเข้าใจความเป็นเด็กคือเราไม่สามารถโทษเพื่อนที่เป็นเด็กได้เนาะว่าทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าถ้าเพื่อนบอกมาอย่างเงี้ยทำยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้จักเขาเนาะแล้วเรามี คอนแทคกับเขาเนี่ยเราก็จะเป็นคนแรกแหละที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนส่งมาอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะส่งต่อให้พ่อแม่ นะครับแล้วพ่อแม่ก็จะได้รับรู้แล้วก็รีบไปช่วยเหลือได้ทันการ